การเกิดใหม่ของจักรพรรดิเกียนตอนที่สองร้อยยี่สิบเจ็ดถึงตอนที่สองร้อยยี่สิบแปดก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเคล็ดวิชาโคตรเกรียนด้วยนะครับและสำหรับคนที่อยากเข้าไปอ่านเรื่องนี้เองเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเอาล่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็ไปรับชมรับฟังพร้อมกันเลยนะครับ ห้องรับรองอะไรนะมีคนมาหาเรื่องถึงบ้านเหรอ จางจือผิง เกิดอะไรขึ้นหรอครับคุณจาง หวังจือเหยียนตำแหน่งพันตรีพันธมิตรสายบู มีคนบุกเข้าไปในบ้านของผมประกาศกร้าวว่าจะตัดแขนหลานสาวของผมไปข้างหนึ่ง สกุลจางกับพันธมิตรร่วมมือกันมาหลายปีเราช่วยพวกคุณในโครงการต่างๆมากมายคราวนี้ผมคงต้องขอให้พันธมิตรช่วยออกหน้าแทนสกุลจางสักครั้ง อะไรนะใครมันกล้าดีขนาดนั้นถึงกลับมาหาเรื่องสกุลจางในบ้าน ไม่ต้องห่วงครับพันธมิตรเราจะไม่ปล่อยให้ใครมาลองดีกับคุณได้ ผมจะไปบ้านสกุลจางพร้อมคุณไอ้คนอวดดีนั่นมันต้องได้เจ็บหนักไม่มีทางรักษา เยี่ยมได้ความช่วยเหลือจากพันตีหวังไอ้คนชั่วนั่นมันจะหนีรอดไปไหนพ้นขึ้นรถไปกับผมเลยครับ ห้องรับแขกสกุลจาง เสี่ยวฝานพอเถอะนะเรารับมือกับคนของพันธมิตรสายบูไม่ไหวหรอก วางใจเถอะนะพี่เชาอยู่รอดูอะไรสนุกสนุกก่อนสิ ใครมันมาทำตัวยะโสโอหังในบ้านสกุลจางฮะ ไม่เห็นพันธมิตรสายบูอยู่ในสายตาเลยใช่ไหม อ๋อ ไอ้หมอนั่นครับมันบุกเข้ามาไม่พอยังข่มขู่จะตัดแขนเสี่ยวหยาด้วย ไม่ต้องห่วงนะพี่ใหญ่พันตีหวังอยู่ที่นี่แล้วมันไม่กล้าแล้วละ แกคือคนที่บุกเข้ามาทำตัวต่ำช้าที่นี่งั้นเหรอเลือกวิธีตายของตัวเองมาสิ ไม่รู้เรื่องรู้ราวหูเบาเชื่อคนอื่นโดยง่าย พันธมิตรสายบูเป็นองค์กรที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อปกป้องไม่ใช่รังแก ฟังความข้างเดียวแล้วมาตัดสินไม่อยากรู้หรอกว่าเรื่องจริงเป็นยังไง นี่แกคิดว่าตัวเองเป็นใครถึงกล้ามาสั่งสอนฉัน สกุลจางกับพันธมิตรสายบูของชินโจร่วมมือกันมานานพวกเขาเป็นยังไงฉันรู้ดี ก้มหัวขอโทษตอนนี้ฉันอาจจะใจดีจัดการสถานเบา พันตีหวังพูดถูกพวกเราก็ไม่ได้ใจไม้ใส่ละกำแต่แกก็ต้องได้รู้ว่าสกุลจางไม่ใช่ลูกไก่ในกำมือใคร กล้าบุกเข้ามาในบ้านมันก็ต้องจ่ายค่าตอบแทนกันบ้างเรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะฉันถ้าอยากจับก็จับฉันไปเถอะ เขาแค่ออกหน้าแทนฉันเท่านั้นไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยอะไรเลย ตัวประกอบใส่หัวไปเดี๋ยวพ่อปัด ทำอะไร โอ้ยพระพันตีหวังดูความเหี้ยมโหดของพวกมันสิคุณต้องช่วยพวกเรานะ ไอ้เลวเด็กๆมาจับตัวมันไปถ้ามันกล้าขัดขืนก็ลงโทษได้เลย ครับ จะลงโทษฉันเหรอ เฮ้อแหกตาดูก่อนไหมว่านี่อะไร เฮ้องัดอะไรออกมาตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์หรอกนะเพราะถึงยังไงวันนี้ฉันก็จะ นี่นี่มันพันธมิตรสายบูแม่ทัพ ป้ายสั่งการของแม่ทัพแกคุณคุณเป็นแม่ทัพของพันธมิตร อะไรนะเป็นแม่ทัพของพันธมิตรสายบูเหรอบ้าน่าจะเป็นไปได้ยังไง เสี่ยวฝานเป็นแม่ทัพของพันธมิตรสายบูเหรอ โฮโฮคุณชายจัวมีไพ่ลับแบบนี้อยู่ด้วยไม่ว่าจะคิดกี่ทีเรานี่ก็ฉลาดเลือกถูกคนจริงๆเห็นแล้วยังไม่รีบทำความเคารพอีกหรือไง ขคำนับท่านแม่ทัพ คำนับท่านแม่ทัพเอ๊ะ ไม่รู้ข้อเท็จจริงคิดเองเออเองยกกองกำลังของพันธมิตรมาเพื่อช่วยเหลือสกุลจางโดยพลการความผิดนี้ ฉันขอสั่งการในฐานะแม่ทัพพันธมิตรสายบูให้ลิฟตำแหน่งพันตรีคืนลากตัวออกไปรับโทษตามกฎ ครับ จบกันชีวิตฉัน จัวผู้ฝานเป็นแม่ทัพจริงๆแล้วอย่างนี้สกุลจางจะทำยังไงล่ะใครจะไปคิดว่าอายุน้อยขนาดนี้จะเป็นแม่ทัพได้ เหมือนได้เปิดโลกใบใหม่จริงๆวะ ฉันจะออกไปจากที่นี่ฉันไม่อยากทำลายอนาคตตัวเองหรอกนะ ทีนี้ก็ตาเธอแล้ว ไม่ฉันฉันไม่อยากพิการพ่อแม่มาช่วยหนูสิ ไม่มีใครช่วยเธอได้ทั้งนั้น อ้าย อาแขนฉันแขนแขนของฉัน จางหยาไม่เป็นไรนะลูกแม่อยู่นี่ไม่ต้องกลัว ไปลูกพ่อจะพาไปส่งโรงพยาบาล พี่จัวบู้ฝานมันทำกับเสี่ยวหยาขนาดนี้ไม่ต่างอะไรกับการตบหน้าสกุลจางเลยฉันจะทนไม่ไหวแล้วนะ ใจเย็นไว้ให้มันได้ใจไปก่อนเรายังทำอะไรมันไม่ได้คอยดูเถอะเมื่อไหร่ที่มันตกต่ำเมื่อนั้นฉันจะเอาคืนอย่างสาสม แล้วก็ไอพี่น้องสกุลหวังฉันไม่ปล่อยพวกมันไว้หรอกนะ เฮ้อคิดว่ากระซิบกระซาบกันแล้วฉันไม่ได้ยินหรือไง ว่าจะปล่อยไปง่ายๆแต่ดันไม่รู้บุญคุณแบบนี้ก็โทษกันไม่ได้ละนะ การแก้แค้นของแกน่ะฉันไม่กลัวหรอกแต่ฉันต้องทำเพื่อปกป้องพี่ชายและเสี่ยวเย โดนหมอกน้ำแข็งเข้าไปสี่คนนี้อยู่ได้อีกไม่เกินสามเดือน ขอบคุณนะเสี่ยวฝานถ้าไม่ได้นานฉันคงไม่สามารถแก้แค้นได้ บุญคุณครั้งนี้ฉันกับเสี่ยวเยจะไม่มีวันลืม พี่เชาฉันเห็นเสี่ยวเยเป็นเหมือนน้องสาวแท้ๆมันเป็นเรื่องที่ฉันควรทำอยู่แล้ว อีกอย่างคนที่ทำร้ายเสี่ยวเยยังเหลือห้าวเจี้ยนอยู่อีกคนที่ยังไม่ได้จัดการนะ ใช่ไอคนที่มันทำร้ายเสี่ยวเยบนอินเทอร์เน็ตมันอยู่ที่ไหน โอมจงมองไม่เห็นจงมองไม่เห็น จะหนีไปไหนฮะ มารับกรรมไปซะดีๆ ปล่อยผมไปเถอะนะครับจางอย่าเป็นคนสั่งให้ผมทำทั้งนั้นผมไม่ได้อยากทำเลยเนาะ ปล่อยก็โง่สิตั้งใจหรือไม่แกก็เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาตายซะ อ๋อพอแล้วครับผมสำนึกผิดแล้วผมไม่กล้าอีกแล้ว แก้แค้นเสร็จแล้วกลับกันเถอะพี่เชา คุณชายจัวผมเพิ่งได้รับข่าวมาว่าคุณหนูใหญ่สกุลโม่มาที่ฉินโจวเหมือนสกุลโม่แจ้คุณหนูใหญ่โม่รับช่วงต่ออสังหาริมทรัพย์ตรงหวงครับ ถ้าอย่างนั้นก็สืบเรื่องของคุณหนูใหญ่โม่มาสักหน่อยฝากด้วยนะจางปิง ขอบคุณที่ไว้วางใจครับผมจะไม่ทำให้ผิดหวัง เยี่ยมคุณชายจูให้โอกาสเราแสดงฝีมือแล้วต้องทำให้ดีที่สุด